และสำหรับช่วงนี้ค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรห้ามพลาดเลยนะคะเราจะมีข่าวสารสำหรับสิทธิประโยชน์ที่สำคัญที่ส่งตรงมาช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะค่ะจะเป็นอย่างไรสำหรับวันนี้ติดตามกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ เปิดประเด็นโลกเกษตรวันนี้นะครับจะมาพูดถึงสิ่งที่ผู้บริโภคนั้นมีความนิยมนั่นก็คือเรื่องของอาหารเพื่อสุขภาพนะครับซึ่งถ้าเราพูดถึงเรื่องของอาหารเพื่อสุขภาพ นั่นก็จะหมายถึงสินค้าเกษตรอินทรีย์นั่นเองครับอันรวมถึงข้าวอินทรีย์หรือว่าข้าวออร์แกนิกด้วยนะครับ ในขณะที่ตลาดนั้นมีความต้องการในการที่จะบริโภคสินค้าเกษตรอินทรีย์ แต่ในเรื่องของการผลิตและการส่งออก เราอาจจะเจอเรื่องของอุปสรรคนะครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมารับรู้ถึงเรื่องของการแก้ไขปัญหา เกี่ยวกับอุปสรรคในการที่เราจะได้รับการรับรองมาตรฐานของสินค้าเกษตรอินทรีย์ ทั้งในระดับประเทศ และก็ในระดับสากลนะครับ ซึ่งวันนี้จะมีเกษตรกรตัวอย่างที่เขาประสบความสำเร็จในเรื่องของการส่งออกข้าวอินทรีย์ด้วยครับ งั้นตามเข้าไปดูเลยนะครับ ปัจจุบันรัฐบาลได้พยายามแก้ไขปัญหาดังกล่าวนะครับ เพื่อให้เกษตรกรสามารถส่งข้าวไปยังต่างประเทศได้มากขึ้น โดยล่าสุดกรมการข้าวกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดทำโครงการเชื่อมโยงตลาดข้าวอินทรีย์และข้าว GAP ที่มีเป้าหมายในการที่จะเชื่อมโยงตลาด และรองรับผลผลิต ซึ่งจะทำให้ชาวนาสามารถขายข้าวที่อยู่ในระยะปรับเปลี่ยน หรือได้รับมาตรฐานข้าวอินทรีย์ และข้าว GAP ในราคาสูงกว่าข้าวทั่วๆไป ซึ่งสอดรับกับนโยบายของกระทรวงพาณิชย์ในการจัดทำยุทธศาสตร์ข้าวไทยครั้งที่ 1/2563 ร่วมกับตัวแทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและเอกชน และภาคเกษตรกร โดยมีการจัดทำแผนการดำเนินการ 5 ปี คือปี 2563 ถึง 2567 และยุทธศาสตร์สำคัญคือให้การตลาดนำการผลิต มีเป้าหมายให้ประเทศไทย เป็นผู้นำทางด้านการผลิตการส่งออกข้าว และผลิตภัณฑ์ข้าวคุณภาพของโลก โดยเฉพาะข้าวอินทรีย์ เราพูดคุยกับคุณมานพแก้วโกยนะครับ เป็นเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จในการส่งออกข้าวอินทรีย์ ในแบรนด์นะภายใต้ชื่อแบรนด์ว่า Nature Food ต้องถามก่อนเลยว่าทางคุณมานพเองได้มีการส่งออกข้าวอินทรีย์ไปยังประเทศใดบ้างครับ
ปัจจุบันมีส่งออกไปแล้วมีออสเตรเลียครับ
ครับ
ดูไบสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ครับ
ครับ
ลูกค้าประเทศจีน สวีเดนเยอรมันแล้วก็
ครับ
สิงคโปร์ครับ
ก่อนที่จะสามารถส่งออกไปยังต่างประเทศตรงนี้ได้ วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของแบบปัญหาอุปสรรคหรือว่า ข้อกฎหมายกฎระเบียบอะไรต่างๆนานาเนี่ยคุณมานพก็เคยประสบปัญหาตรงนี้
ปัญหาเรื่องของ อุปสรรคและขั้นตอนต่างๆมันมีแบ่งเป็น2ส่วนส่วนด้านเกษตรอินทรีย์เนี่ยตั้งแต่เริ่มแรกเลยเกษตรกรต้องปรับเปลี่ยนก่อนเริ่มจากเกษตรเคมีมาเป็นเกษตรอินทรีย์หลังจากปรับเปลี่ยนมาแล้วก็จะมาเจออุปสรรคด้านการตลาดอีก
ครับ ตรงนี้ฮะสำคัญยังไง
ตรงนี้ด้านการตลาดเนี่ยนอกจากเราจะต้อง ศึกษาลูกค้า กลุ่มที่จะซื้อข้าวเรา
ครับ
ถ้าเราเป็นกลุ่มสหกรณ์หรือวิสาหกิจชุมชนใหญ่ศึกษา ทั้งในประเทศและต่างประเทศดูว่าใครที่เขาทำข้าวออร์แกนิกอยู่แล้วไปรับจ้างผลิตก็ได้
ครับ
อย่างผมตอนเริ่มต้นใช้วิธีรายเล็กๆก็คือเราขายออนไลน์เอง
อะฮะ ครับ
ทำแบรนด์ของทำยี่ห้อของเราเองก่อน
ครับ
แล้วก็ขายในกลุ่มคนรู้จักในมหาวิทยาลัยแล้วก็ขยายไปสู่การไปออกงานเอ็กซ์โปต่างๆกับกระทรวงพาณิชย์ทั้งกิจกรรมในประเทศและต่างประเทศมันทำให้ลูกค้ารู้จักเราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
อะฮะ ครับ ค่อยๆเปิดตลาดของเราไปก่อน
ใช่ครับนโยบายของภาครัฐตอนนี้นะข้าวอินทรีย์เนี่ยทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ส่งเสริมเรื่องการปลูกข้าวอินทรีย์แล้วก็
ครับ
GAP ด้วย
ครับเออ
นะครับมีทั้งโครงการ นาแปลงใหญ่ใช่ไหมครับให้รวมกลุ่มเสร็จแล้วก็ขึ้นทะเบียนมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ให้เป็นกลุ่มแถมยัง
ครับ
ปีที่ผ่านมา2ปีเนี่ยมีการอุดหนุนให้เงินส่งเสริมด้วยในช่วงปรับเปลี่ยน
ครับ และนี่คือตัวอย่างของเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำเกษตรอินทรีย์นะครับด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจรวมถึงการศึกษากฎเกณฑ์กฎระเบียบในการส่งออกของทั้งในประเทศและต่างประเทศด้วยนะครับรวมถึงยังให้ความสำคัญกับเรื่องของความปลอดภัยทั้งต่อผู้ผลิตผู้บริโภคและก็สิ่งแวดล้อมส่วนเปิดประเด็นโลกเกษตรในครั้งหน้านะครับรับรองว่าคุณผู้ชมจะได้พบกับเรื่องที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องของการเกษตรนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรายการเกษตรนิว32 ทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 แห่งนี้ค่ะ กลับมาติดตามรายการของเราได้ใหม่นะคะ ทุกวันเสาร์เวลา 6 นาฬิกาถึงเวลา 6 นาฬิกา 30 นาทีค่ะ กับรายการที่ครบทุกเรื่องราว อัปเดตทุกข่าวสาร ทันโลกเทคโนโลยีเพื่อพี่น้องเกษตรกรไทยนะคะ วันนี้แฟรี่ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ